ก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่กล้วยเนี่ยเริ่มใช้ไจโรสโคปแบบ 400 เลยนะครับก็มันจะยิงนิ่ง มันจะยิงง่ายมันสเปรย์ง่ายอย่างที่เขาว่ากันไหมก็ไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับทุกคนปะไม่รอช้าทุกคนไปกันเลย <laughs>
นี่ใช่ปะหลังนี้ใช่ปะ
นี่อยู่ใต้นี้นะ
มันได้ยินเสียงแถวต้นไม้เนี่ยนี่ไงนี่ไงต้นไม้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 
คนละที่กัน
ว้าย
ใช่มีคนยิงกันบนเขา
แล้วจอดตรงนี้จอดตรงนี้นะ
สโมขึ้นตรงนี้เลย
เบรกเอียก
ตอนนี้นะพี่ หมดครับหมด
โอเคหมดสวย
โอ้โห หมดเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งไปเลยไปเลยไปเลย
กำลังพูดอยู่
นี่ไง น็อกสอง หมดตี้หมดตี้สวย ถือว่าตอบยอด
ใครที่อยากดูกล้วยไลฟ์สตรีมสดมาดูได้ที่เพจ EZkkr ใน Facebook เลยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กล้วยด้วยนะครับ
เดี๋ยวกล้วยสร้างห้องไว้นะครับใครจะเข้ามาก็เข้ามาเด้อ รวมทีมด่วนสร้างทีมเลขนี้นะครับทุกคนนี่นะจ๊ะ โอ้โห <laughs> มากันหมดเลยเหรอ
ซ้ายมือมีตี้หนึ่งครับ3 ตัว
โอเคครับ อุ้ยลงโซนใหญ่ใช่ไหม
นู่นลงตรงนู้น
โอเคโอเค โอ้ เหมือนว่าข้างหน้าผมมี เฮ้ยไม่มีเกาะนี่หว่า ว้าว
ผมกำลังไป
อยู่บ้านนี้คนหนึ่งนะผมด้วย
Enemies ahead. Marked a location.
ใช่ใช่ กำลังแอบมองเธออยู่นะจ้าอยู่
นะกระสุนส้ม ตรงไหนพี่ ตรงไหนครับ
หน้าผมเลย
Marked a location.
อะไรผมมา
<laughs>
มีตัวมีตัว
เฮ้ยเอ้า ไอ้บ้านึกว่าเพื่อนเรา มีคนอยู่ข้างในสวย อีกข้างในข้างในข้าง ใน
Enemies ahead!
ระวัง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  โอ้ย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  มาดิเออมาดิมึงมามึงมากูสองคนนะมึงมาดิเออมาดิมาดิ
หมดสักที
มาดิครับมาดิครับ
<laughs>
ไม่เก่งครับเน้นเยอะครับ ไม่เก่งครับไม่เก่งครับ
เหมือนคนเยอะเลย
ไม่เก่งครับ
นี่ผมมียาผมมียา
เอาเมื่อกี้ผมคิด ว่า
Watch out!
ข้างหลังเป็นเพื่อนเราไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็ยืนเป็นเพื่อนกันเลยเมื่อกี้ ปะโถ
เยอะจัด
คูณ6พี่กด
มีเพื่อนใช้ไหมล่ะ
ใช้ก่อนเลยครับใช้เก่งใช้ก่อนเลย
อยู่ เฮ้ย
<laughs>
ขอถ่อมตัวดีกว่านี่ สวยแต่อย่างนั้นแต่อย่างนั้น อุ้ยตกใจ เฮ้ยมีเสียงข้างหน้าบ้านนี้
Enemies ahead!
หากระสุนอยู่
หน้าผมมีพี่
ใช่ใช่ หน้าน้องนีโอเลย สองคนนะ เฮ้ยอุ้ยหลายคนเลยนี่หว่า ใช่ใช่หน้าเบอร์สี่
เลือดผมไม่เต็มนะ
เอ้า อยู่บ้านสามชั้นมีคนนะลองด้วย
Enemies ahead!
ลงหลุมอะ ลงหลุมไปสองตัว
นะ พี่อยาก เอาไว้บ้านสามชั้นก่อนวะไม่ใช่ระเบิดโอ้ my god มีใครมีระเบิดปะมีระเบิดลูกหนึ่งนี่หว่า เอ้ยอย่าล้นอย่าล้นดิอย่าล้นดิ
แล้วมายิงแล้ว damage ไม่ขึ้น อยู่หลุมสองตัวเลยนะ
เห็นแล้วครับไปแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บสวยไปเลยเพื่อนไปเอาไม่ใช่หนุ่มเหรอ
น็อกน็อกน็อกหลุมน็อกตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ใช่ใช่
Watch out!
ทางนี้น็อกนะทางนี้น็อก
นี่ใช่ปะหลังนี้ใช่ปะ
นี่อยู่ใต้นี้นะ
Watch out!
หลังหลุม
เข้าได้ปะ
โอ้โหสามตัว
สวยสวยสวยกำลังไปกำลังไปกำลังไป สวยสวยสวย เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
หมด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 
ต้องอย่างนั้น เฮ้ยบอทใครอ่ะบอทใครอ่ะไปแล้วครับจังหวะนี้เข้าไปแล้วครับ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเข้ากันเลย
ไปแล้วครับจังหวะนี้เข้าไปแล้วครับ
โอ้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงนี้สามตัวเมื่อกี้
เหมือนจะหมดแล้วเนาะตีนี้
น่าจะหมดเมืองแล้วครับ
โอเคโหย
ที่ stream ทุกวันมาครับเนี่ย
ทุกวันนะครับ ไม่อยากพูดอย่างนี้เลยเพื่อน <laughs> เผื่ออยู่ดีวันไหนไม่มาเดี๋ยวจะบอกว่าในบอกทุกวันไง เฮ้ยเพื่อน
นี่ไงกระโดด
มีคนโดดมีคนโดด หนูน้อยหอยสัง
ในโรงเรียนในโรงเรียนในโรงเรียน
เห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนเลยป่ะ
เอาห้องน้ำก่อนเลย
ริมกำแพงนี่มีครับ
กำแพงไหน
กำแพงรอบโรงเรียนเนี่ย
เอาบนตึก
โอเคโอเค
นี่แหละตึกนู้นตึกนู้นตึกนู้น ตรงม้าพอดีเลยหน้าต่าง เนี่ยมันอยู่ตึกนี้
อุ้ยเชี่ยติด
เฮ้ยอันตรายอันตรายตึกนี้อันตราย
ทางไหนทางไหน
นี่
ทางไหนทางไหนทางไหน
ที่อยู่ตรงตึก
On my way.
เราลงนะเอาเลยนะเอาเลยนะ หนูน้อยรู้ใช่ไหมถ้าทำยังไงหนูน้อยเจ้าควรจะรีบออกจากที่นี่ซะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษครับโทษครับ
เฮ้ยมีข้างหลังมีข้างหลัง
ใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้ก่อนเมื่อกี้
มีจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
วิ่งเลยพี่กล้วยพี่กล้วยผมซ้อนพี่อยู่
อยู่ในห้องอ่ะ ว้าว ว้าวห้องนี้ป่าวะ เมื่อกี้อยู่ในห้องนี้
นี่ผม
ในห้อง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 
ใช่
เหมือนได้ยินเสียงในห้องเปล่าวะหรือข้างบนดาดฟ้าวะ
อยู่ข้างบนแน่เลย
อยู่ข้างบนข้างบนโดดลงมาสิจ๊ะ
ตาเอ๋
พี่กล้วยซ้อนผมนะ
ฟ้า
ไอ้ไกลๆน่าจะเป็นตี้มันนะ เหมือนมาจาก
มีจิ๊กซอว์อยู่
ใช่
ใช่ไหมจิ๊กซอว์เนาะ
ติ๊กกอ
ไอ้ตรง
ใช่ใช่
เรายังไม่ได้ซ้ำตรงนี้นะตรงป้ายรถเมล์อะ
ยัง
อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้
Watch out!
ไป ไอ้ป้ายรถเมล์ไปไหนแล้ววะที่เรายิงกันเมื่อกี้
ตายผมได้คิวแล้วตายแล้ว
โอเคโอเค
มีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ชุดชมพู
มาเลย
ตัวสุดท้าย
น่าจะเป็นตี้มัน
อยู่แถวๆนี้แหละครับไม่รู้ว่าขึ้นตึกมีหรือยัง
ยิน
แต่ชุดสีชมพู
ตาเอหนูน้อย
นี่ในสโมกเพื่อนแน่เลย
อ๋อมันปาสโมกอ่ะ
มีปะ อ้าวสโมกไข่วะน่ะ เฮ้ยได้ยินเสียง ไหนแล้ววะ
อยู่ในสโมกแน่เลย
ฟิว <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียง บั๊กเหรอ มันได้ยินเสียงแถวต้นไม้เนี่ยนี่ไงนี่ไงต้นไม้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 
ใช่ คุณภาพกัน
หมดแล้วหมดแล้ว
ว้าย ใครก็ปั๊มยากันครับ <laughs> ใครก็ปั๊มยากันครับ อยากได้ชุดมันจังเลยอ่ะ ไอ้ต้องชุดนี้จะต้อง แต่เราข้ามสะพานเนาะ
ทำไปเลยเนี่ยรถข้างหน้า
เฮ้ยข้างหน้า อ้าวไปแล้วครับจังหวะนี้ บูน แม่หนูน้อยไฟสักเอาไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยจอด
จอดแน่เลย
มันจอดมันจอดมันจอด
น่าจะเนินนี้เนินนี้
นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ลงแล้ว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 
นี่
เอาของเปล่าจะมีใครเก็บของไหม
ขอเก็บกระสุนก่อน
โอ้โหสะพานนี้
โดนแน่ๆ
<laughs> โดนแน่ๆ
โดนสะพานแน่
เปลี่ยนรถให้เป็นเรือ
<laughs>
ไปเลย <laughs> เดี๋ยวกดสูตรรถลอยแป๊บนึงนะ
มีแน่มีแน่
นะดักทางออกแน่ๆ
เฮ้ยเชี่ย กูเกือบแล้วกูเกือบทะลุไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วคงไม่มีใครแบบว่าแบบ welcome
<laughs>
<laughs> welcome
ต้อนรับอย่างดี
ถือว่าสวย
ไปรถไปรถ
ถือว่าสวยงาม ถือว่ามีน้ำใจอ้า
Watch out!
มีรถนะหลังเขา
ว มีคนยิงกันมีคนยิงกัน
Watch out!
ใช่มีคนยิงกันบนเขา
เดี๋ยวจอดตรงนี้จอดตรงนี้นะ
ใช่ smoke ขึ้น
Watch out!
smoke ขึ้นตรงนี้เลย
เบรกเอียก
ตอนนี้นะพี่
หมดหมดครับหมด
โอเคหมดสวย
โอ้โห หมดเลย
อ๋อมันมีสองทีมใช่เหรอ
ใช่มันยิงกันคนละที่
มีคนเคาะมีคนเคาะ
แคนมีแคนมีแคน
มีคนเคาะมาอยู่ทางฝั่ง
ทางไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
นู้น
Enemies ahead!
มีคนเคาะมีคนเคาะ
นี่ น่าจะแถวๆนี้
Watch out!
นอนอยู่
อุ้ยเขายิงล้อเราด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
ไปเราไปดีกว่า
นอนอยู่ตัวเดียว
ไปเพื่อนไป อ้าว ตามมาตามมาตามมา
หลังก้อนหินนะ นี่แหละนี่แหละ
อ๋อนี่นอนอยู่ตรงก้อนหินเลย
นอนอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> เอ้ยน็อกน็อกน็อก
นอน
เดี๋ยวขับหาไปนะ นั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ชนเลยชนเลย
เจ็บมากเจ็บมาก
ทีมงานคุณภาพ
<laughs> อยู่งานคุณนะ เฮ้ยรถจอดอ่ะทุกคนรถจอดใช่ไหมรถ drop เหรอบ้ารถ drop ไปอยู่ตรงนั้นปะ
มีคนเขาหน้า
โอเคโอเค
จอดในนี้ก็ได้พี่กล้วย
แล้วเนี่ยนะ
ใช่ แล้วเราเดินเช็คไง
นี่ไงไปแล้ว
โอ้อีดอกโอ้โห
หมดเลยไปเลย
โอ้โห โอ้โห ก็แบบว่านอนรอยิงรอนัดนะครับ โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ ก็คือแบบถ้าเมื่อกี้แบบเดินสำรวจนี่คือน่าจะโดนลากเมื่อกี้ แถวนี้หรือเปล่า โอ๊ย
นี่
นี่ไ
โอ๊ย
ไงมีแล้ว
ง
โอ๊ย
บนเขาบนเขา
เขานู้น
ก็ยอมได้ไอ้หนุ่มน้อย
สองตัวผมเห็นแค่สองตัวนะ
ยิงค้ำที่คนหนึ่งได้ปะ
ได้
เดี๋ยวผมความให้เดี๋ยวผมความให้
มีน้องลงไปครับแล้ว
เดี๋ยวจะอ้อมไปทางขวาหน่อย
เจ็บเจ็บเจ็บแต่เนินบักอะยิงได้ไม่หมด
เอาเลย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 
ตอนนี้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งไปเลยไปเลยไปเลย
ผมเห็นมีสองตัวเองนะ
ใช่ใช่ เพื่อนเพื่อนสามเพื่อนสามมาเพื่อนสามมา มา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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ น่าชุบเพื่อนอยู่ ยิงไว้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 
เอาเลยเข้าไปเลย
ยิงไม่ได้เนินบัก กำลังชุบอยู่
นี่ไง น็อกสอง หมดตี้หมดตี้
MK ขึ้นคูณ6เมื่อกี้
มีคนวิ่งอยู่ทางนู้น
Enemies ahead!
เห็นคนหนึ่งนะเอ้า
อุ้ย
นั่นมันตรงที่น้องอยู่โอเคตกใจ <laughs> เพื่อนไปเดี๋ยวเราคนสุดท้ายละเฮ้ยเราขับสองคันไหมหาคนในคนสุดท้ายเนี่ย
โอ้
นั่นไงเขาน่าจะเจอแล้ว
อ้าวเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเค
เจอแล้ว
ไป
ไม่น่าจะได้
คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายครับไปแล้ว
ไม่บอก ตอนสุดท้ายแล้วเราจะไม่บอก เราจะยิงคนเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้า
ไอ้ ไอ้ ไอ้
<laughs>
สวยสวย เลยทุกคนโหนี่มันตี้คุณภาพชัดๆโอเคครับขอบคุณที่มาแบ่งนะครับผมขอบคุณนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ